คือบ่ทันลกอีโด
พี่น้องมา <laughs> เออ มึงสิไปใช้โชค ปาด เอิ้นเอาขวัญเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสุขเพิ่นมาอันนั้น มา
บ่สิขึ้นก็ดี
จังมาหยังเนาะพี่น้องเนาะ
อีควายศพโต
คันเพิ่นมาเกี่ยวข้าวซอยกะบุญมีแน่เนอนพี่น้อง
มาเกี่ยวข้าวซอยมันเลย
ปาด วาสนาบ๊อบบี้ บ่าวสุขมาเกี่ยวซอย ปกติเพิ่นบ่มาดอก
จอดไว้บ่อนฮ่ม มันบ่ฮ่มเนาะ
เออ
นี่แหละ
คือบ่จอดดุ้งดุ้งก็ได้อยู่
สวัสดีจ้าเด้อพี่น้อง
มาเกี่ยวข้าว
วันนี้มาเกี่ยวข้าวนะ ไปเกี่ยวข้อยก็ถือมาเองนะสาวโด น้ำข้อยก็ถือมากินเอง
โอ้ย
ถือมากินเอง
สุขเอ้ย
ข้อยกิน แข็งข้อยก็ใส่มาเอง เจ้าบ่ซื้อหยังให้ข้อยกินดอกสาวโด
ข้อยสิซื้อหยังเฮ้ย สิเอาหมอย ข้อยบ่ซื้อ
เออ
เออ
ลูกมึงแหละยังซื้อให้กินได้
เอาหมอนี่ลูก อันนั้นกระตู ลูกกับโตนมันคือกันนะเด้อ ลูกยังว่ามันเด็กน้อยชุก ห่ามึง
แค่นั้นมันมาอยู่บ่
บ่ มันสิมาซะบ่
มันว่าสิมาตัดข้าว มันได้จักมาแต่ไส
จักแหละ บ่าวสุขมาพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวซอย มื้อนี้ก็นะ มื้อนี้ก็น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายที่เพิ่นสิได้กลับกรุงเทพฯเด้อสุขเอ้ย
ตาลน่ะบ่ กลับแล้ว มื้อกลับ
โอ้ย ขอโทษ
มื้อกลับ
ห่วย น่าจะแม่นนะสุข คันถืก 12 ล้านมาคืนนี่มันสิบ่ให้เรากลับหรอก ให้เรา
กินบ่ข้าว
กินแล้ว
เขากินยังไง
ป้า บ่เยอะขวัญ บ่เยอะขวัญ
ไปอีซบโด มึงไปเกี่ยว
บุญบารมีบ๊อบบี้มีเด้อ บ่าวสุขมาเกี่ยวข้าว
เออ คือเพิ่นเฮ็ดนานี่แต่ละปี แต่ละปีมึงบ่ได้เฮ็ดนาอีซบโล
เอ้า
แต่เอาเนาะ
เอ๊
บ่ม่วนเด้อคนน้อยอันนี้ เกี่ยวเป็นได้เงาอันนี้ ยืน
ขี้เกียจนะ ซุกมาซอยหน้า มึงใหม่มึงขึ้นโดด มึงต้องตา
กูขาดเกี่ยวจอนไปบ่
เมื่อยขึ้นเลยบ่จ๊ะ
ก็เมื่อยก็ลงใหม่
เมื่อยขึ้นโลดบ่
แข้งกูถือมากินเอง เป๊ปซี่กูถือมากินเอง
มันเกี่ยวได้สามกำหิวข้าว ขึ้นกินข้าวไปกิน
จอนน่ะ
เออ
จอนมึงก็อย่าใส่ชีวิตง่ายได้ตีบักอันนี้
เออ บ่ต้องยายนะ กองพวก
เออ
มันแห้งนะ มันมีดอก
โอ้ย เกี่ยวกูบ่เข้าเว้ย
เอา
จับมาก็จับ เกี่ยวอะ จับมา
<laughs> ไอ้รุ่นน่ะก็เมื่อยแล้วนะ มันพอกระเทอะเนาะ
กูอยากนอนเกี่ยวเอากูเห็นต้นเขาแต่กูก็อยากนอนเกี่ยวเลย
แม่นหั่นแหละข่อยยังปวดเบิดแอวข่อยก็ยังข่อยติอะ
นี่จับมันเถอะบ่นะ
อันนี้มึงเขาข้อใจเขามึงเกี่ยวมึงจะได้ทุก
ฮะ
เฮ็ดไกลๆเลยกันห้องอยู่หน้ามึงหันแหละเตาอยู่หน้ามึงมันได้เดือง
เรื่องเลยเด้เรื่องใบ
เรื่องไปมันหันแหละ
น้อยนะเกี่ยวกันเกี่ยวต่อมันหันแหละ
พอมันก็เรื่องนั้นจะไปมันบ่เห็นหัว หน้ามันกรอบไหมครับ
เกี่ยวจอไปพุ่นเด้อ
หน้ามันกรอบ
จอไปห่มไปยังพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่น้อยหนึงหน้ามันกรอบ
บ้านสุดท้ายที่พวกเพิ่นสิเกี่ยว เพราะว่าเพิ่นสิกลับแล้ว
ถ่ายเกี่ยวหน่อยมือชื่อนั่นแหละ
<laughs> คันอยู่อีกก็ดีใจเห็นแหละ
ดุนแล้วเนาะพี่อยู่อยู่อีกบ้างบ้าง
<laughs> หวยก็บ่ถือพี่น้องสิจ้างพวกเพิ่นอยู่นะ
สวย
<laughs> เอ้ยรุ่นนั้นยอมแพ้เลยนะพี่น้อง ยอมแพ้นะ
บัดที่เราอันนั้นเด้จ้ะเอาไปเอามาพี่แล้วว่าพี่ไม่รีบเพราะว่างานพี่ไม่รีบแล้ว
โอ้ยมันก่อน <laughs> มันก่อนมันบ่ได้ว่าได้ว่าบ่ดี
รีบแล้วก่อน
โอ้มาจอนอยาก รีบเนาะ
เออมันอยาก
รีบแล้วเพราะว่าอยากเฮ็ดงานอยู่
สีดิบๆในแล้วบักก่อน
ตื้อไม่ติดจอน
<laughs> เออ
สอนมันก็จอซีนมาได้หลายนะ
เออ
ใครสิไปมันดูแล้วเราบอก
น้องอันก็บ่ได้มาพี่น้องเพิ่นข้าไปร่วมเฮ็ดครัว
มีแค่นั้น น้องก็จอแล้วสอนได้ได้แล้วแต่ว่าอยากจะไปก่อน
ยืนอีกนะ ยืน
ถ้ามันเหนื่อยไปได้เนาะเพราะว่ามันเร่งไง
เกี่ยวซับข้อ
เร่ง
<laughs> ยืนหมกสุก
แม่นนะกูเฮ็ดจะได้เรื่องกูตี
นับเม็ดเขาแล้วนับกกเขาแล้ว นับกกเขาแล้วอันนี้มักสุก
กูก็บ่ได้
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆว่าต้องก็ได้
นับแล้วบัดเกี่ยวได้จักกกจักหยัง
บ้างช่วยๆแล้วนะจอยไปด่าหมัดอ่ะ
พี่น้องเอ้ย ท้อแล้วกับเขาวกับน้ำมันงามได้ก็เลยขี้ขลาดเกี่ยว บ่ได้มีใบบ่ได้มีหมากนะ ทิมก็สิได้สิบายก็ขี้เกียจ แม่นแต่ว่า พ่อกระเทอะ
ไอ้มันคนบ่กัน
เอา คอยเกี่ยวบาดมือคอย แต่เอียงเลยบาดเจ็บพี่จะหูว่ามันบาด โอ้เบิ่งกินหน่อยๆหายบ่จ๊ะ
ยา ร้านว่าสิเอาของหยังบ่เจ้ามานะ
เอาของกินแหละ เอาปลาหมึก
เอาของกิน เอาปลาหมึก เอาซีฟู้ด เอากุ้ง เอา
เอาของกินหั้นนะ
มีหยังแซ่บๆ มาเบิดแล้วว่าในตู้เย็นหามาโลด
เนื้อบากิว
ขนมมาแน่
เออ ขนมไปดุนซื้อคืนนี่
เอาขนมตัวเอดุนซื้อ
อยู่ในโต๊ะหั่น ล้างโต๊ะ น้ำในเอามาเลย
โต๊ะน้ำใน
ลูกกูบ่ให้บ่ว่าซี่
เอาลูกอีบ๊อบมานำ
เพราะว่าของกินเที่ยง ผมบ่ได้เตรียมมา ของกินเที่ยง มันกินเช้า
เอาของกินเที่ยง
ซี้นแห้งกับหมูแห้งหั่นแหละ กับปลาหมึก
บักนาวมีบ่เอ้ยจ้อย บักฮุ่งยังสิเอามาได้อยู่นะ มีแต่จังว่ามันสิเอามานะ มันดื้อได้หมออัน
จอน จอน ยังมานะ มันเงียบจักๆ เลย แล้วแบกจักมาโลด
จัก
มันไปทางแล้วบ่ได้กิน
ว่าจักโมงได้นี่ ป้าเป็นหยังไงจ้อยน้อยเดียวเนาะ
ให้ลูกค้าคนช่วยอยู่ แต่ว่าให้ลูกค้าบอกเลย หาหัวปูว่าถ้าจะใส่บนเกี่ยวของงามได้พอ
แรกก็จะอยู่ถ่ายรูป
เกี่ยวยังว่าอยู่ในนี่
พอแล้ว พอแล้ว เอ้ยดู เอาจอกน้ำจอกใน
สิหลายมัน
เกี่ยวตัว
มันมีเขา
พูดไปเกี่ยวได้เจ พูดยังสิดีกว่า
<laughs>
มันบ่มีแม่มองนี่มือที่หา นั่น พูดไปเอาแจพูน ไปบ่
ไปเจอแต่งง
เมื่อย
กูสิเกี่ยวดีบ่ แต่ว่าหมู่ก็ขึ้นได้ หมู่ก็ขึ้นแล้ว กูสิเกี่ยวดีอยู่บ่
ไปบ่มันสายไป ถ้าเขาห้ามกู ถ้าเขาห้าม
เออ ไปทางนั้นพุ้นพี่น้องเอ้ย นี่มันเบิ่งคือได้แต่มันบ่ได้เด้อ
จ้อย นี่มึงเอาแถวนี่ไปเลย ผู้เดียวมึงนี่สุดเลย ไป
ไป
ไปไหน
โอ้ จอน จอน ใส่ในตีมก็เอามาตีอะนะ กาแฟก็ยังฮะ ตาย
เป็นข้าวบ่งามพี่น้องเอ้ย ขี้ขะจูดถิ่มซะโล
นี่ไฟอุกจอนเด้
ไฟใส่กินข้าว
ขีดได้ไหม
มันก็น่าจะมัด มันก็น่าจะเตรียมมัดเตรียมขน
อ๋อ มาไกลไม่มีสัญญาณเน็ต เน็ตอยู่นู่น
ไป ขึ้นจากเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย อันนั้น โอ้ย แต่จักหน่อยไม่มาเพิ่นเนาะ เออ จ้างขึ้นแต่สิจ้างขึ้นแต่ตัดข้าวพี่น้องเอ้ยเอาจักมาหน่วยทับอิดบ่ทัน ตัดซ้ำ ติดบ่ไหล <laughs> หน่วยที่สอง ตำบักหุ่งกินเพล บ่าวสุกเพิ่น
เออ จักตัวนั้นเป็นหยัง คือติดบ่ได้จักตัวนั้น
จักตัวนั้นเป็นหยังจอน คือบ่ได้ยินเสียงดึงเสียงหยัง
จักตัวนั้นเป็นหยังจัก
ก็บ่จัก
ก็เป็นจัก
ก็เป็นจักติดบ่ได้
จะได้เดินไปถ่ายต่อ
น่าจะได้อยู่พี่
เสียงยังไม่ไปก็ได้
ตำบักหุ่งสู่บ่าวสุกกินกินกิน
หิวดาบเป็ด
ไก่
คือว่าดำแท้กล่องข่อยก็ได้
เดี๋ยวดูนี่ถ้าปวดแล้วจะจิ้มดิ
ผมกินได้ยังมันมี
มามือ
ปิ้งซี้นเข้มนำบ่
<laughs> แกจังจักก็สินเข้ม
เอาว่านกูก็กิน
กูก็งง กูคือว่าซี้นเค็ม กูคือว่าแม่อยู่ของเฮือนเฮามีของแนวเค็มบ่ ซี้นเค็ม ซี้นหมูเค็ม อีแม่ก็ซี้นหมูเค็ม กินหมูเค็มอยู่ไส เป็นแม่นซี้นแห้ง
ซี้นแห้งมันเค็มหลาย
นั่นแหละ
อยากเค็มหลาย
มันเข้ม
อีแม่ว่า
กูว่าซี้นเค็ม
อีแม่ว่าพอดี พอดีจ้า เผื่อมันแห้งมันหยัง
ความจริงเขาบ่ค่อยได้เอือบมันนะ เขาอยากใส่หน่อยเดียว
เออว่ะ
ใส่มันนัวเองมัน
เออ สิเนาะ บ่คือหมู แต่ว่าไปเอือบเอาใส่ไปซะ
เห็นว่าเขาเวลาเขาปิ้งเขาใส่เกลือ เป็นยังไง
นี่พี่ได้ยินเสียงจักแบบ
โอ้ย ก็ตัดก้อนหนึ่งเลยก็ได้ก็ตัด
ซี้นนั่นน่ะหั่นแซ่บ ซี้นอยู่
ไปแล้วมันไม่ได้
เซโนเขาเฮ็ดจักซี้นอิหยัง
อันนี้ตัวใหม่ไป
เขามาย่างไฟอยู่ในหม้อในอันนั้น
เอามาอบเหรอ
เออ ซี้นอบ นัวนัว ข้อยซื้อมา
เป็นตอนนั้นนะ
เออ เป็นตอนนั้นนะ
เขาอบมา มันก็แซ่บนั่นแหละ
แซ่บ แซ่บ
ตำบักหุ่งกินเผ็ด
ไปเกี่ยวเขาตอนนั้น
ฮะ
บ่ได้ไปเลย เฮ็ดคอนเทนต์อยู่สวรรค์ม่วนได้
สวรรค์น่ะมันเป็น
แค่นั้นมันม่วนได้
เดี๋ยวเหยรู้ ພີ່ນ້ອງເຄີຍເຫັນບໍ່ບັກສະໝໍ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ. ເອົ້າ ບາງຄົນເຂົາກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນເດ້ນີ້. ນີ້ ກິນກັບແຈ່ວແຊບໆ. ອີຫຍັງສຸກ? ຖ້າແຕ່ກິນເນາະ ຖ້າກິນບັກສຸກ.
อยากให้พี่ออกกำลังกายแน่
ก่อยนี่ไม่ได้ใจเหมือน
รู้แล้ว
จ่อยเลยว่ะ
<laughs>
ແລ້ວບໍ່ນະ
พี่มาอยู่กับคุณจ่อยไหม
ໂອ້ ວ່າຊິໄປຊ່ອຍ ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ອະໄລ ຊິປັ້ນມື້ອື່ນນີ້.
เก่ง มันถ่ายเองทำเอง
ໂອ້ຍ ຊິໄປກິນຕົ້ມເປັດ.
ກ່ຽວຊ່ອຍ ໂອ້
เองทุกอย่างนะ ก่อยพี่
ຄືແລ້ວວະ. ໂອ້
ໄປເລີຍ ຕັ້ງເອົາໄປເອົາ ໄປເບິ່ງເຂົາຈະກ່ຽວເຂົ້າ ຕັດເຂົ້າ ຈ້າງເຂົາເຈົ້າ. ຖືໄປໃສເອື້ອຍກ້ອຍ?
ท่านประธานไปตรวจงานก่อน
ມັນເປັນເນື້ອເດ້ ມັນມີນ້ຳມັນ ເນື້ອຕິດມັນ.
มันมีแต่เนื้อมั้ง
ฟ้าให้ไหมคุณแม่
ມີແຕ່ເນື້ອ ພີ່ກໍກິນປາໝຶກ.
ໃຫ້ຄົນເຮັດກັບເຂົ້າບໍ່ເປັນ ເຮົາມາເຝົ້າລາວບໍ່ຈັກ. ອູ້ ສາແສບມື.
ຈັກໜ້ອຍຂ້ອຍຍັງຊິເມືອບ້ານ ເມືອເອົາສະຫວິງ.
เอาอะไรนะ
ເອົາສະຫວິງມາຊ້ອນປາ.
ว้าย พี่ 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 ตก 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 ตก
ດຽວຊິກິນປາໝຶກຫັ້ນເດ້.
<laughs>
ร้อน
ເອົາ
ແລ້ວກໍສົ້ມຫັ້ນເດ້.
ສົ້ມໝູບໍ່?
ເຮັດກັບເຂົ້າທ່ຽງ ເອີ
ขม
ເດ້ ພີ່ ถ้าไหม้มากมันก็จะขมเด้
มันไหม้
เนี่ยมันตกแล้ว จับไปแล้ว แหละ ตุกแหละ ตุกแหละ มันเจอน้ำมันมันเจอ
ເນື້ອເຄັມເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນເນື້ອອັນແຫ້ງ ເນື້ອເຄັມ ເນື້ອເຄັມແຫ້ງ.
ดูแล้วท่าจะเค็มเนาะ สีเนี่ย
<laughs> ມັນເຄັມ.
นี่ไง ตัวมันสุกๆ นี่มัน
ເຂົາກໍຈະຕັດແຕ່ທາງຂ້າງບໍ່ຫາ ສາວກ້ອຍ?
ເຂົາກໍຕັດເອົາລອບໆ ທີ່ມັນສຸກເດ້. ຕົວມັນຂຽວໆ ເຂົາກໍຈະປະໄວ້ກ່ອນ.
ເອີນະ ໜ້າຈະສຸກແລ້ວມັ້ງ. ໄອ້ກ້ອຍກັບພີ່ເພິ່ນ ເອື້ອຍຈ້ອຍ ເຈົ້າຊິຕຳໃສ່ໝໍ້ເລີຍບໍ່?
คุณพ่ออีตีไปว่ามันเหลือใจเนาะ สุกขอถ่ายคลิปสุกสุกอย่าอันนี้เขายังตัดลิขสิทธิ์บ่เป็นน่ะนะเบิดคืนแล้วบางคืนนี่เครียดแฮะเอาคลิปซะเอาคลิปมีมี่ เอาคลิปมีมี่ตัดออกหั่นเด้ตอนอันนั้น
อีโซโบรอีโซโบร
เห็นกดเห็นหยัง ผมมีแต่นอนถ่ายคลิปติดแดงหั่นติ
ตัวนี้ก็ยันเนื้ออยู่อัน
มันมีเนื้อกับหมูก็ย่านเนื้ออันใดละสุดนี่ เพราะว่าหมูเขากินได้เด้
หมูมันเบิด
เนื้อตัวนี้
เนื้อบ่
อืม
เนื้อได้อันหน่อยเนาะ
อืมแม่น
หมูมันเบิด
เนี่ย พี่สิกินหยัง
ปล่อยไก่
เนื้ออันนี้
มันมีอยู่สองอันหมูค่ะอันหาบ่เห็น
หั่นแหละมันมีสามอันเบิดในตู้
มันมีอีกอยู่กระดุมอันหนึ่งเรือห่อหนึ่ง
ปิ้งที่โด
ย่อยไปอยู่กรุงเทพ
ปิ้งอิหยัง
ปิ้งสมแน่
อยู่กรุงเทพตากแอร์เย็นๆก็ดีอยู่เลย
เนื้อแซ่บมันแซ่บ
มันดีเลย
อยู่กรุงเทพก็ดีแล้ววะ
ให้พี่แล้วก็คนทิ้ง
แล้วก็ออกไปนอกเอารถไปไว้นอกผัว
เออหมูจ้ะ
บ่เอาฝากไว้ของเก่าแต่ว่าฝากเขาเจ้าอยู่
ไปบอก
อันนั้น
ไปบอกเจ้าของเขาบอก
มันมีคนอยู่ เออบอกอันนั้นเด้เพื่อนไอ้
สุกเลยนะเอ้ย
เพื่อนลูกเราหั่นแหละลูกพอสักที
กินดิบบ่กินสุกเนื้อนี่อันนี้สมนี่ สมเนื้อห่อหนึ่ง
ปีกมัน สุก
สุกต้องสุก
เออ
สมอันหนึ่งนี่สมหมูเนื้อตัวนึงเอาหมู
จริงเหรอก็ได้ไปฝากไว้
ตัวหนึ่งเนื้อตัวหนึ่งหมู
ปิ้งมันจัง แซ่บ
มันจะกินแบบสบายเลยเนาะ <laughs> ดังเด้เนี่ยนะ
โอ้เนื้อผมกินดิบแล้ว
มันจะบ่ลังเล อย่างน้อยก็ให้มันผ่านความร้อน
เออ
เนื้อเหรอ
เพราะเดี๋ยวจ้อยตำด้วยโดด
ปิ้งบ่
มันคือกินได้ว่าเนื้อหมู
มันยากนิดนึง
ออกหวาน
ยากนิดนึง
บ่มีเอาสมก็บ่สมเนาะ สมหวานเนาะ
บ่เออเอาใส่ปลาแดกอีกบ่
สมหวาน
ใส่ปลาแดกอีกบ่สุกสุก
หัวปลาแดกอีกจักหน่อย
อ้าว
ปาดเนื้อ
อืม
เนาะปลาแดกอีกจักหน่อยเหรอ
อีหยังสู
ปลาแดกอีกปลาแดกอีก
น้อยหนึ่งก็ได้
เออ
พออย่าเข้ม
ปาดเนื้อ
อะไรก็ได้แต่เค็มนะ
บ่เข้มบ่เข้มหรอกแต่ปลาเขาก็ติดบ่เข้มบ่เข้ม
อะไรก็ได้แค่อยาก
บ่สมขอบ่สม
เอาล่ะใส่เนี่ย
ก็ได้
คือบ่เอาน้ำปลาใส่
มันป้าก็ใส่ละ
บ่ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเตรียมเครื่องเตรียมของก่อน
ขึ้นเครื่องเตียงมันจะอัน
มากินข้าว คือกูบ่กินอยู่นี่
กว้าง เดี๋ยวนี้มันเสียยืน
อืม
เรื่องก็ได้
เครื่องเตียงมันจังได
ข้างบนเนี่ยเหรอ
แม่นเครื่องเตียง
เอา
ทำมึงลานมันมีแห้งมัน
อย่างไร
มันช่วงวะช่วงวะ
พอแล้วใจ
สองวะสองวะแล้วสูเขาด่า
แม่นบ่บอก
เออ
จะด่าบ่
เออ แต่ขาเป็ดให้กินกับบ่มีเป็ดจุกเลย
อุ้ย
สิเอาเหอะ
บ่แล้วเป็ดเลี้ยงเอง ไม่ได้ปะ อยากใส่แป้ง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ให้ปะ ให้เป็ด
ซื้อเลย กินก่อนเบิดก่อนเด้อ
กินก่อนเด้อ
คนจะจ่อย
ใส่ตื้มใส่กับบริสิทธิ์นะฮะ
คือมันยัง ตำบักหุ่งอยู่บ่
ขอกันเด้อพี่น้อง
เออกินข้าวเด้อ ข้าวด้วยกัน
อู้เถียงจนตีงเนาะยุบยุบเลย
เป็นยังแค่ ไม่เหลือไม่ถึง
ตัดได้
มันมีคนลายนี่บ่มีนะ
ไล่อยู่บอกโดนตัด เป็นมันตัด
ซอยฟันดีๆแท้ๆ เขาตัดอะไร ใช้ได้ตัวเดียวใช่ไหมคนตัด จะเนาะ ถ่ายรูปนี้ให้ผู้บ่าวดูนะกินข้าวเป็นกะละมัง
ไม่ได้กินเป็น
ให้ว่าน่ะไปเบิ่งบ่ได้นี่น่ะนี่ก็ได้ ให้สุด
เนี่ย
ที่เขาตัดเด้อกระสุด
เบิดตัดหมด
แก่ไปนะ เราจะแก่ๆจะเอาแบบ มันบ่ทุกคนตายไปเลยอ้อมอ้อมเอากับเราไปให้เคี้ยวกับ อยากไปก็ได้เลย มันกับอยากแก่ๆไปแต่ละ
ตอนนี้เป็นแบบไป
ตอนเขาบัดนะดุน
เดี๋ยวกูบ่ได้สูบ
กูไม่รู้ว่าอีหยัง เอ้ย กล้องกูตั้งไปทุกกู หืม ເອົາລົງເລີຍບໍ່? ເອົາລົງເລີຍບໍ່?
ເອົາຫຍັງລົງເລີຍ?
ມຶງຢາກ
ดีครับ ยังไงก็ได้
ໂອ້ ມີໝາກພິກເນາະ.
ເຫັນວ່າໄປດົນດອກບັກຢານ.
ກໍວ່າສູງມາກ່ອນ ກໍວ່າບໍ່ສູງ.
ຍິ້ມຢູ່.
ຕ້ອງແມ່ນໂລດ.
เขาผัดกันตัดเหรอ
ເຂົາປ່ຽນກັນບໍ່?
ຈ້ະ.
ຮະ ວ່າຈັ່ງໃດຄະ?
ເລື່ອງກັບບໍ່ແບ່ງຈັກ ຢາກໄດ້ຢາກນັ່ງ ດຽວໃຫ້ເນາະ
ຊິປ່ຽນກັນ ໃຊ່ວ່າຊິເອົາ
ຍັງກະແສເອົາຫາແນວຫັ້ນແຫຼະ ຫົວຖອກຫົວທຽນ ຕາຍ ຍັງກວາງຈົນມືວ່າຈະ
ເພາະວ່າບໍ່ມີເລີຍກໍແລ້ວ.
ແຕ່ມັນບໍ່ມີອີ່ຫຼີເນາະ. ເຮົາກໍບໍ່ຈັກຊິໄປຫາມັນໃສ.
ສັ່ງໄປໃຫ້ເຮົາສອນໃຫ້ຢູ່ຊະ.
ຕັດເອງພ້ອມນະ ຢືມແຕ່ຈ້າງ.
ไหนชมนะคะ
ไหนชมนะคะ ไหนได้ชมได้
ຈ້າງເຂົາຕັດເຂົ້າ. ຈຸກຄືບໍ່ຊ່ວງປານໃດແບບວ່າ
ຍັງບໍ່
ຄືຂີ້ຄ້ານກິນເຂົ້າກັນ.
ໂອ້ຍ ເຮັດຈັ່ງໃດຊະ?
ເຮັດກິນຄືດູແດ່ ກິນແນວໃດກິນຄືດູ.
ເອົາກິນຄືດູກະຊາວເອົາ ຊາວເອົາຫັ້ນແຫຼະ ຄືກ່ຽວເຂົ້າ.
ກິນແບບໃດກໍກິນໂລດ ເຮັດໃນສິ່ງທີ່ເຮົາພໍໃຈ ເຮັດໃຫ້ຖືກໃຈຄົນອື່ນເປັນໄປບໍ່ໄດ້.
ໂດດສຽງແດດເດ້.
ແລ້ວກູບອກ ຄືບອກຄຳໃຕ້ແລ້ວບອກ
ບອກວ່າ
ຄືມຶງ
ແນວໃດ? ຫຼືວ່າບັກອັນນັ້ນມັນເວົ້າອັນນັ້ນນະ ຜູ້ໃດກໍໄດ້ ເອົາລົດ 10 ລໍ້ມາຂົນເອົາຄວາມຫຼໍ່ໄປແນ່ນະ <laughs> ມັນຊື່ຈັ່ງໃດສຸກອັນ
ຂີ້ຄ້ານ
ສຸກຄຳຊາຍບໍ່? ໜ້າມັນເປັນຕາດົກຕາດົກ
ຂີ້ຄ້ານນັ້ນຫວາ
ບັກຂີ້ຄ້ານ <laughs> ເອີ ຖ້າຂີ້ຄ້ານ.
อยากไปสั่ง
ทอด ทอด
น่าเติมเลยประจักหักอะไรเงี้ย เดี๋ยวพ่นมากครับดิ แต่เอาไอโรแต่ละคนก็เดี๋ยวละ
แล้วมึงบ่ไปหาเราไปฮอดบ้านพุ้น
สตาร์ทเองเหรอจอน
ตอนนี้ก็ตัดบ่เป็น